เคยขายอะไรในออนไลน์ไหม
ไม่เคยค่ะ
ยังไม่รู้ว่าจะขายอะไร
ลองผิดลองถูกอะค่ะ ไม่รู้ว่าจะต้องยังไง
Life and Real
Life and Real ค่ะ
รายการที่จะพาคุณผู้ชมไป insight เจาะลึกกับนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จบนโลกออนไลน์ เราจะไปดูกันว่าเขาใช้เครื่องมืออะไรที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จในอาชีพกับผม SatapolCEO ครับ
และโอโจจารุกิจค่ะ Rich Route ค่ะ ท่องเที่ยวสไตล์ธุรกิจ โอโจจะพาคุณผู้ชมไปต่อยอดทางธุรกิจ เพื่อไปสู่เส้นทางแห่งความร่ำรวย
และยังไม่หมดนะครับ เรายังมีช่วง Expert Online สุดยอดกูรูที่จะมาแบ่งปันเครื่องมือและ How to ต่างๆ Life and Real.
Life and Real.